สวัสดีครับ เดี๋ยวขออธิบายเรื่อง การ ทำกระจกกันเสียงนะครับ ก่อนอื่นเรามาต้องมาดูเรื่องโครงสร้างของตัวอาคารที่เราจะทำ กระจกกันเสียงก่อนนะครับ ว่าโครงสร้างเรา ได้พร้อมที่จะติดตั้งกระจกกันเสียงหรือเปล่า หมายถึงว่า ในปัญหาที่เกิดขึ้น ต้นเหตุของเสียงมาจากที่ไหน แล้ว ปัญหาของเสียงนั้นนะเป็นเสียงอะไรนะครับ อย่างบ้านทั่วไปนะครับ ในบ้านจัดสรรหรืออะไรต่างๆ นี่ก็อาจจะมีเสียงสัตว์เลี้ยงเสียงหมาเห่าเนาะ แล้วก็อาคารบางที่ก็ อาจจะเป็นอาคารที่ติดถนนเสียงจากรถลา หรือบางที่ครับก็จะเป็นพวก อาคารที่อยู่ติดกับสถานบันเทิงที่ใช้เครื่องเสียง ครับ เสียงที่มาของเสียงแต่ละที่หรือปัญหาแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน นะครับผม โดยปกติเนี่ยกระจกกันเสียงของเราจะทำมีอยู่2-3สเปคนะครับ สเปคอย่างแรกก็เป็นกระจก insulate กันเสียงเบื้องต้น ตัวนี้ cost ไม่ได้สูงมากนะครับผม แล้วก็ขยับขึ้นมาจะเป็นกระจกลามิเนตฟิล์มอะคูสติกนะครับผม แล้วก็รายละเอียดของราคาเนี่ย เดี๋ยวทางบริษัทจะออกราคาให้นะครับผม แล้วตอนนี้ก็จะเป็นกระจกอัปเกรดที่สูงที่สุดก็คือกระจก 30 มิลลิเมตร จะเป็นกระจก ลามิเนตบวกกระจก insulate นะครับ 30 มม. นะครับ อย่างประสบการณ์ที่เราไปทำกันเสียงเนี่ย อย่างบ้านทั่วไปเนี่ยมีเสียงหมาเห่าเสียงอะไรเนี่ยมันใช้กระจกเบื้องต้นได้อยู่ แต่ถ้าเสียงหมาเห่าใกล้ๆเสียงหมาเห่ามันมาจะเป็นเสียงแบบว่าไม่สม่ำเสมอนะครับ มันจะมาบางทีมาบางทีไม่มาเนาะหรือไม่ว่า ถ้าเป็นเสียงที่มาจากท้องถนนเนี่ย มันจะมาเรื่อยๆ แต่มันจะมีบางช่วงพีคๆก็อาจจะมีเสียงจากมอเตอร์ไซค์ เสียงจากมอเตอร์ไซค์เสียงมอเตอร์ไซค์คลื่นความถี่ของแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันอีก ครับ แล้วในกรณีที่ เราทำกระจกกันเสียงแล้วโครงสร้างเราไม่ได้รับการรองรับที่เพียงพอมันก็กันได้ไม่ดีพอ ตรงนี้จึงต้องการอธิบาย เพราะบางที่คิดว่าเอากระจกไปติดแล้วมันจะเงียบเลย ตรงนี้ก็คือว่าเราจะมายกความรับผิดชอบให้ช่องหน้าต่างช่องกระจกช่องหนึ่งทั้งหมดไม่สามารถทำแบบนั้นได้ โครงสร้างเราต้องพร้อม อย่างประสบการณ์ที่เราไปทำ จะมีห้องกันเสียงอะไรต่างๆเนี่ยทางเจ้าของพื้นที่ทางเจ้าของอาคารเนี่ย จะทำโครงสร้างผนังที่กันเสียงรองรับไว้แล้ว แล้วก็นำกระจกของเราไปติดตั้ง พวกนี้กันเสียงได้ดีมากนะครับ จึงอยากอธิบายลูกค้าก่อนว่าการกันเสียง การวัดค่า STC องค์ประกอบ มีเยอะมาก บางทีลูกค้าจะถามว่ากระจกตัวนี้กันเสียงได้เท่าไหร่กี่ STC เราไม่สามารถวัดได้เพราะการวัดค่าตรงนี้ต้องทำแลบขึ้นมาต้องมีการวางตำแหน่งกระจกต้องมีการวัด ค่าที่ชัดเจนและแน่นอนมากเราจึงไม่สามารถบอกได้จริงๆแม้แต่ว่าผมถามไปที่ช่างเทคนิคของโรงงานกระจกเลยที่ทำกระจกออกมาเขาก็บอกว่า มันเป็นเรื่อง ละเอียดอ่อนแล้วเราต้องเข้าแลบในการที่จะวัดสมมติว่าลูกค้าออเดอร์งานสเปค ลามิเนตบวกลามิเนตนะครับลามิเนตกระจกลามิเนตฟิล์มอะคูสติกสมมติฟิล์มอะคูสติก 0.76 แล้วก็ กระจก 6 มม.เนี่ยแล้วก็ถามค่า STC เนี่ยจริงๆคือมันบอกค่าได้อยู่แต่เมื่อเอาไปติดตั้งแล้วค่าตรงนี้จะไม่มีความหมายเลยถ้าโครงสร้างของอาคารไม่สามารถที่จะบล็อก เสียงหรือบล็อกการสั่นสะเทือนของเสียงที่มาของเสียงได้เพียงพอ นะครับตรงนี้ก็อยากอธิบายให้เข้าใจ การกันเสียงที่ดีที่สุดโครงสร้างต้องรองรับด้วยนะครับ ตัวกระจกตอนนี้ของเราที่อัปเกรดสูงสุดก็กันเสียงได้ดีครับ จากประสบการณ์ที่ไปทำมาหลายๆที่กันเสียงได้ดี โดยที่โครงสร้างต้องรองรับด้วยนะครับตรงนี้อธิบายให้เข้าใจกันครับผม